กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งนะครับรายการระเบิดเถิดเทิงนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของระเบิดรับเชิญตอนเปิดตอนต้นรายการคงรู้กันแล้วว่าเป็นคุณโอไมเคิลพูพาร์ท
ระเบิดรับเชิญ แต่หนุ่มคนนี้เป็นลูกครึ่งสูง180กว่ามีฝีมือด้านถ่ายภาพด้วย
ครับ ครับ ช่างภาพก็เรียกว่ามีความสามารถอนาคตไกลเลยนะครับนอกจากอาชีพทางด้านการแสดงของเขาจะรุ่งเรืองแล้วครับ
อนาคตไกล มีฝีมืออีกอย่างซึ่งตัวเขาเองภูมิใจมากนั่นก็คือ
อะไรฮะ
เมื่อวันหนึ่งย้อนกลับไปเขาเคยเป็นยูโดได้สายสีอะไรรู้ไหม
สีเขียวลุง ใช่ไหมมีไหมไม่มีมั้ง
มีเหรอ ไม่ใช่เขาจะมีเป็นระดับของเขาว่าสายสีแล้วคนนี้สายสีน้ำตาล
นี่น้ำตาแล้วเนี่ย อ๋อ สีน้ำตาลนี่นะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบจริงๆนะนี่พูดเรื่องความจริงเลยนะมันจะเป็นสีน้ำตาลนี่จะเกือบสุดท้ายแล้ว
เกือบสุดท้าย
สีน้ำตาลแล้วก็สายดำแล้วสายดำต่อไปจะเป็นดั้ง
ดำนี่เลิศสุดใช่ไหม
เลิศสุดแล้วก็เป็นดั้งต่างๆดั้งหมายความว่าเขาเรียกเป็นดั้งไงภาษาญี่ปุ่น
ดั้งอะไร
ไม่เลยก็เดี๋ยวเราไปโชว์พบความสามารถของเขาก่อนไหม
<laughs> ไม่รู้ เอาละค่ะเราไปพบกับคุณโอไมเคิลพูพาสค่ะ
นะ โย่ โอ้โหเป็นไง นี่ พี่ตั๊กดู มาด เข้มไหม
มาก
ครับผม
โอ้โหเยี่ยมเลยเห็น
เดี๋ยวขอควักอาวุธก่อน
โอ้
งัดอาวุธ
อาวุธอ๋องั้นโอ้โหมาเป็นดุ้นดำเลยนี่
โอ้โห อ๋อใช่ใช่
อาวุธคือทอนึกว่ามีด
ใช่เขาใส่ไวเลสไม่ได้เขา
อาวุธ
อ๋อ
ต้องทุ่มต้องอะไรใช่
แต่
สังเกตภาพจะหนาพี่ตั๊ก
เพราะอะไรฮะ
เพื่อไม่ให้ขาดยิ่งหนายิ่งดี
ครับ อ๋อเพราะมัน
อ๋อยิ่งไหน
ครับผม
ต้องกระชากเสื้ออะไรกันใช่ไหม
ยิ่งดี ดึงกระตึก
กระชากถูไถอ่าอ่า
อ๋อ ขออ๋อ
อ่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่สาธิต
อ่ะกระชากกระชากบ้าง
เอ้ย
หลุดออกมาเป็นเสี้ยวอะไรอะไร
หัดยูโดนี่ตั้งแต่เด็กๆเลย
ประมาณอายุ6 ขวบ
อ๋อตั้งแต่6 ขวบตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับผมแต่เรียนถึงตอนอายุ14แค่นั้น
ก็เรียนอยู่ประมาณสัก8 ปี8 ปีได้นะ 6ถึง 14 นะฮะ
8 ปี 8 ปี
ครับผมประมาณนั้น
8ปีแสดงว่าไม่ได้เล่นยูโดครั้งนี้มานานยังฮะเนี่ยแสดงว่า
เอดี
ก็ตั้งแต่อายุ 14อะครับ
กี่ปีแล้ว ตั้งแต่อายุ14ครับ
เพราะนั้นอยากจะให้คุณโอเนี่ยสาธิตให้ดูนิดหนึ่งหรือฟื้นความหลัง
สาธิตใครสาธิตกับผมแล้วกัน
ได้ครับ
ไหวไหมคะ จะเป็นลูกคู่
ได้เหมือนกันครับแต่เสียดายสูตรต้องดึงต้องกระชาก
มีดึงถึง ต้องดึงงั้นพี่ตั๊กเลย
ไม่ไหว
แววตาสอนแล้วกัน
สอว่าอยากให้ดึงหรือไม่อยาก
แหม นี่พอเป็นเอางี้ผมมีคู่ซ้อมให้
เขาเรียกอะไร ครูซ้อมโอ้ใครอ่ะ
คู่ซ้อมผมฝึกมาอย่างดีเลย
เหรอใคร
มิจิโกะโอตะใช่ครับ
โอ้ โห
ฝึกมาอย่างดีถึงแม้สายเขาจะขาวไปหน่อยแต่
สายขาว
ให้
อันนี้สายขาว
ให้
ให้
ให้ให้สิให้
ไม่ใช่ห้วยให้
ห้วยหัวให้
ญี่ปุ่นให้
เห็นไหมกินสุกี้เป็นเริ่มพูดญี่ปุ่นเป็นแล้ว
อันนี้สายขาวสายขาวน้องๆ
นี่สายขาวครับแต่รองเท้า
อะไรผมไม่ใช่สายขาว
สายอะไร
สายไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้สายขาวนี่สายดำ
ครับ
นี่ของผม
ตอบทันควันเลยนะอันนี้สายอะไรสายลาว
โอ้
นี่
เดี๋ยวโดนหรอก
ทางโน้นนี่เขามีสายดำอย่างนี้เรียกสายสาย
อ๋อ ทางนี้
อันนี้สายอะไรฮะ
น้ำตาล
นี่หัวหน้ามังนี่อย่ายืนเฉยหลับ
อ๋อ
อันนี้น้ำตาล
หัวหน้า ชื่อคุณอะไรครับชื่อคุณอะไรครับ
เขาชื่อเจมส์บอนด์ฮะ007รหัสลับทลายโลก
อ๋อ
เรามาดูคุณไมเคิลกับลูกคู่ทั้งหลายสาธิตให้ดู
ครับ สาธิตเอาการทุ่มท่า basic ที่สุด
ได้ครับ
เอา basic ที่สุดเขาเรียกท่าอะไรครับ
โอสโตครับ
โอสโต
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 ท่าโอสโต
เอาเลย อ้าวเริ่ม
โอเคโอสโตใครเป็นคนทุ่มใครฮะใครทุ่มใครฮะ
ผมเป็นคนทุ่มครับ
อ๋อเป็นคนทุ่ม
แป๊บหนึ่งครับ
ทุ่มกัน
มือขวาจับปก
มือขวาจับปก
มือขวานะครับจับปก
ไม่เป็นไรตะโกนได้ยินตะโกนได้ยินมือขวาจับปก
ครับผมแล้วก็มือซ้าย ใต้ศอก
เอาเขาจะทุ่มแล้ว
อ่ะ
แล้วก็
ปั๊บโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหเวียงเกือบโดนหน้าเวียงเกือบโดนหน้านะเมื่อกี้
โอ้ยอย่างนี้ เมื่อกี้หนูว่าจะเล่นหนูไม่เอาแล้วนะโอ้โหผมหลุดแล้วประกอบยากด้วย
โอเค
อ้าวท่าต่อไปท่าต่อไป
ต่อไป เดี๋ยว เอาดิถ้าโอสโตโอสโตเนี่ยกับหนูเชิญยิ้มปะเมอ
โอโต กับใครกับใคร
หนูเชื่อสิเชื่อเราสิได้
ยอมหน่อย
เชื่อเราไม่เจ็บมากหรอกไม่เจ็บมากหรอกแต่เอาตอนนี้เลยโอสโต
โอ้เอาพี่เบาๆนะ
อันนี้เดี๋ยว
อะไรอะไร
ยัง ไม่ได้ขัดยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ขัด
ไปไหนพี่หนู
โอ้ยไม่ต้องขัดหรอกแค่เหวี่ยงก็จะลอยแล้ว
อยู่
มิกกี้เห็นท่าไหม
ยังเขายังไม่ได้กัดขา
กลัวกลัวแกกลัวแกกลัวแก
โอเคครับ
แย่งไหมยังเนี่ย อะไรอะ
เฮ้ย นี่สมยอมได้ดูเลยไป
อะไร
นี่ดูอาจารย์
ไม่มีลีลา
นี่ดูอาจารย์โอตะเชิญอาจารย์โอตะครับ
ใครอะใคร
ฮะ
ใครอะ
อาจารย์โอนี่ไง
ผมมีหน้าที่ถือไมค์ครับ
ให้
ฮะ
เชิญ
ถือหน้าที่ผมถือไมค์
ดูเอาเถอะเอาเถอะ ไป
นี่
ซุมโม่แล้วมั้ง
ดูเพื่อนผมนี่ครับดูความแข็งแรงแรงดันของบักฮุ้ง
บักอุ้งเหรอ
โอเค
ต้องกระชากกันเยอะ
กระชากเยอะๆ
ไม่ยอมไม่ยอม
หยุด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  หยุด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 
แกไม่ยอมแกไม่ยอมแกไม่ยอม
นี่ขอโทษจะปั้มหรือจะตีไก่ให้เมื่อกี้เนี่ยพี่หนุ่ยนะ
เอาละค่ะ สำหรับอะไรกัน
อาจารย์อะไรมา ออกมาข้างหน้า
ก็ตัวเองไม่ก็พูดเลยอ้าวยังไงตรงนี้นะต้องขอขอบคุณคุณจตุรงค์พจน์ทวีเกียรติใช่ไหมคะนะจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประมาณ
และ ของเราในวันนี้นะคะ
เอาละเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่า ใช้ในชีวิตประจำวันได้แสดงว่ามีการ
ชีวิตประจำวันได้
แบบถ้าสมมติใครมาผู้ร้ายมา
อ่ะ
ปั๊บจับทุ่มปั๊บปั๊บได้เลย
อะไรอย่างนี้เป็น้การป้องกันตัวถ้าอย่างนั้นให้คุณโอแสดงให้เราดูอีกแต่ว่าเป็น
โอ สมมุติ
ควรจะมีฉากเชิกหน่อย
ว่าพี่สมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณโอ๊ตผู้ร้ายเข้ามาคุณโอ๊ตจับทุ่มปั๊บปั๊บเตะเปี้ยงกระเด็นออกไปเลยไหวนะ
อ่าฮะ
คิดว่าไหวครับ
คิดว่าไหวอ่ะลองดูเอาเป็นเรื่องเป็นราวมีฉากมีเชิกถ้างั้นไปแต่งตัว
โอเค งั้นเดี๋ยว เปิดโอกาสให้เขาเตรียมตัวอยู่ด้านใน
เขากลัวรองเท้าหายมาก
เขาเหรอ
ผมว่าชีวิต
อ่ะ เดี๋ยวคนที่จะเล่นด้วยเปล่าหม่ำเล่นด้วยไหม
เล่นด้วยให้พวกนี้เตรียมตัว
เล่นด้วยคุณหนูเล่นด้วย
ให้หนูเล่นด้วย
เล่นด้วย
จำ
อ่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะให้คุณโอไมเคิลพูพาร์ทนะคะกับทีมของเราไปเปลี่ยนเสื้อแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูฉากหนึ่งของยูโดชุดนี้นะคะเอาละค่ะไป
เท้าพระยังหาย
อ้าว
เปลี่ยนเสื้อก่อน นี่แหมทำไม
ฮะ
เขาไม่ให้ใส่แหม
โอ้
เดี๋ยวก่อน
จริงๆเรื่องชีวิตประจำวันเราฮะชีวิต
จำเป็นต้องใช้มาก
ใช่อย่างพี่ตั๊กนี่เป็นผู้หญิงนี่ก็
โดยเฉพาะผู้หญิง เคยคุยกับครูสอนศิลปะป้องกันตัวเขาบอกผู้หญิงนะมีนิ้วเนี่ยดีเหมือนกันนะทำไงรู้ไหม
นะฮะ ครับ พี่ผู้หญิงมีนิ้วก็ดีสิครับว่าผู้หญิงมือกุดจะดีได้ไงเล่า
ไม่ใช่มีเล็บไว้เล็บนิดๆเนี่ยดีตรงไหนรู้ไหมเขาบอกว่าเวลาเข้าตาจนเนียงให้ทิ่มเข้าไปเลย
ทำไม ฮะ จากเข้าไปนี่ทิมลองทิมสิ เผอิญใส่แว่น
ใส่แว่นเหรอ นี่ใส่แว่นกันนี่ไง
อ๋อมีอย่างนี้ตึ๊บก่อนนะแล้วทิ่มเข้าไปนะ
แล้วก็จะแบบว่ามัวซัวก่อนนะอันนี้เราก็หาทางหนีไป
อ๋อ
ตอนนี้รู้สึกจะแต่งตัวพร้อมแล้วฉากเฉิงของเราจัดเรียบร้อยแล้วไปดู
ฮะ ฝีมือของคุณไมเคิลภูพาร์ท
ฝีมือ นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการป้องกันตัวนะคะ
นะครับ คุณโอ๊ตไมเคิลภูพาร์ท
อะไรนะยะ ตายไม่หล่อยังโวยวายอีกนะ อะไร ทำไม ใส่ใคร โอ้ยจะใส่ตอนนี้จะบอกให้นะขนหน้าแข้งก็ไม่ได้เจอ โอ้ยนี่อ่ะดูสิตีตูดเดี๋ยวตบให้ตายเลยคนเนี้ยนี่อย่ามาทำงี้ฉันไม่ใช่ไก่ชนนะ หัวเราะทำไมเพื่อนเล่นเหรอดีก็โดนตบหรอก นี่กลัวเธอหรอกนะ วันวันหนึ่งมาสั่งนิดหน่อย
หมวยเป็นอะไร
อะไรคะ
เอาเป็นอะไรเป็นอะไร
บิดค่ะบิด
เป็น บิดก็ไปกินยาสิ
นี่ พ่อ
เตี่ยหรือพ่อเอาให้แน่
เตี่ย หวัดดี
ไว้
หวัดดีค่ะ
ไม่ทราบว่ามีอะไรดื่มบ้างครับ
ที่นี่เหรอคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ
จะดื่มแล้วก็รีบดื่มจะได้รีบขายแล้วเร็วเว้ย
นมแก้วหนึ่ง
ขอนมเหรอคะ
นมแก้วหนึ่ง
เขากินนม
เนี่ย หยุดเห่าหยุดหอนกันได้ไหมเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวตบให้ตายใจเย็นๆนะครับคุณขา แต่งตัวเท่ๆวันนี้ไม่จับแม่ค้าเหรอ เดี๋ยวก็โดนหรอกพวกแกกินน้ำข้าวเถอะนมไม่ต้องกินหรอก ปากดีนะ
ขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะนมไม่เคยค้างคืนนะคะเป็นนมสดค่ะนมสด หอมไหมคะ
รสชาติอร่อยดีนะ
อ๋อเนอะเอ้ยไอเสียวเอ้ย
คือน้องพี่เป็น
เตี่ยมีเติมด้วยเหรอเตี่ย
เติมเด็กคนลูกค้ารูปหล่อต้องเติมและไอ้พวกนี้ไม่ต้องเติมหรอกหน้ามันเหมือนจง
คือพี่อะเป็นประหลัดนะ
อะไรนะคะ
เป็นประหลัด
ประหลัด รับจ้างกรีด
มาประจำอยู่ที่นี่
สวยมากโอ้ยหล่อ หล่อค่ะน่ารักมาก เตี่ย
ถือนม
ล่างพังแล้วล่างพังแล้ว ไอ้อาหมวยพังกลับเลยไอ้
โอ้ยเจ็บตูด ใจเย็น
โอ้ยไอ้หมามาตีดังกุ๊กเลยเนี่ย
ไป
หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
อะไรนะคะ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วพี่เป็นไรหรือเปล่าคะ
มาหาป๋าเร็ว
โอ้ย นี่เอาให้ตายหมดเก่งกันนักเหรอ
เอาให้ตายให้หมด
มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เล่นอะไรกันนักหนา อุ้ยตายเฮเลน
ทำไมทำกับเฮเลนอย่างนี้
เฮเลน เฮเลนหรือเฮโรอีน
เวลาหมดลงซะแล้ว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมวางระเบิดบอมรายการระเบิดเถิดเทิงให้สนุกสนานเฮฮาในวันนี้วงยูนิตี้ค่ะ อ้าว
ช่วงดังระเบิดนะครับขอบคุณวงคาราบาว
และช่วงฮาระเบิดนะคะ ขอบคุณคุณดีดอกประดัน
ระเบิดลูกโป่งเราวันนี้ครับคุณไมเคิล พูพาร์ท
และต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมสตันแมน
สตันแมนนะครับและแดนเซอร์ทุกคนครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยวัน
ขอบคุณทุกคนค่ะ
นี้
เอาละค่ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการระเบิดเถิดเทิงวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ไว้ดีกว่า